โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม XG88 กรม <laughs> โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม Lucky Neko กับค่ายของ PG นะฮะ วันนี้ก็เล่นผ่านเว็บของ Mega Game Plus นะ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ ก่อนอื่นเลยเกมแมวนะ ผมขอ bet ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ผมแตกนอกกับมันบ่อยมากเลยนะ ผมเลยจะขอ bet ก่อนนะ ถ้า bet ไม่ไหวก็คือซื้อเหมือนเดิมเนาะ ถ้า bet ไม่ไหวก็คือซื้อ ถ้ามันดูดเกินไม่คิดจะไหลให้ไม่คิดจะอะไรให้เราเลย เราก็จะขอซื้อ จึง โอ้โห เบา โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวคูณมาทั้งทีให้อยู่แค่เนี้ย จึง เงา โอ้โห มันมีแววจะไหลให้ไหมเนี่ย ตัวคูณก็ไม่ตก เย็ดเค ถามจริง ถามจริง เฮ้ย ฟรีเกม ผมไม่ลงหรอก แค่อันเดียวเองอะผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วนะฮะ อ่ะ ซื้อเบ็ดร้อยไปก่อนแล้วกัน เกินไป ไม่คอมโบไม่ไหลไม่อะไรให้เลย เปิดแรก ตัวคูณก็ยังไม่จ่ายเลยนะ ดูมันทำ เอ้ย เอาดีๆ สวย อย่างนั้นก็มีตัวคูณเพิ่มมานะ อ่ะ ไหลตัว K ได้ต่อเนื่องแน่นอนอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัว A ไม่น่าไหล ตัวนี้ไม่น่ามี นั่นไง อุ้ยแมว โอ้แมวเยอะซะเปล่า ไม่มีคอมโบ ดูดิ เนี่ยคูณ22แล้วนะ แมว โอ้ แล้วมันจ่ายอะไรมาให้วะเนี่ย โอ้500 บ้าปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผมนี่ยืนไว้อะไรเลยฮะ เออ โอเค นะ ข้างนอกอยู่นะ 1,680 ข้างในไม่จ่าย เอ้าโอเคสวย เข้าเบ็ด400นะเกมแมวแต่มันจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เอ้ยสวยเปิดแรกก็มีแมวมาเลยอ่ะ 3,000 กว่าไหลหน่อยเอ้ยแมวมาอีกแล้วแก้ว พัด โอ้ยมึงกูไม่เจ๊งแล้วแหละกูบอกเลย อาจจะได้ทุนทั้งหมดเราคืนด้วยก็ได้นะฮะเพราะนี่แค่เปิดแรกนะฮะ ถือว่าเก็บตัวคูณไปแล้วก็ตัวคูณขึ้นมาเป็น14เหลืออีก8สปินสุดท้าย เอ้าตัวเคไม่ได้ ไหลนะนั่นแหละแมวขึ้นมาเป็นคูณ16 6,000 กว่าอ่ะไม่เจ๊งแล้วเว้ยโอ้โหเสียดายตัวคิวไม่ลงนะฮะ อ่ะแก้วบวกแล้ว 5,000 นะตอนนี้ 10K up แล้วกันขอ 10K up นะขอเถอะขอกันง่ายๆเนี่ย โอ้ 1,600 บวกมาที่ 6,700 นะฮะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยอะไรวะเนี่ยคูณ20แล้วนะ ขอคอมโบดีๆหน่อยสักช็อตนึง โอ้โหแล้วเป็นตัว J นะซึ่งเป็นตัวถูกเปลี่ยนตัว K ได้ไหม เลข10ช่องแรกได้ไหม ขอเถอะ ขอเธอเลข10ช่องแรกโอ้โหแล้วได้มาจริงๆด้วย 10K เอ้าบวก 20K ครับผม เปิดสุดท้ายขอปิดจ็อบงามๆโอ้เป็นตัว K แต่ได้อยู่ 5,000 ไหลอีกไหมตัว A สวยงามช็อตนี้บวกอีกหมื่นปะเนี่ย หมื่นกว่าอีกไหลไม่ต้องโอ้โหช่อง3ไอ้นี่ สวยอยู่สวยอยู่เกมแมวแม่งมาว่ะ แต่ว่าการซื้อผมไม่แตกนะฮะมาแตกเอาก็คือตอนเบ็ดเนาะ เอ้ยมีแวว 60K ไม่น่ายาก 1,700 มา ไหลปะล่ะไหลปะล่ะมึงไหลปะล่ะ 60K นั่นไง ได้ครับผม แล้วมีเหตุผลอะไรที่ผมต้องไปต่อไม่ไปแล้ว จะไปอีกทำไมฮะ เงี้ยว โอเคครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ ขอคนละ1ไลค์นะฮะขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะทุกคนไปแล้วครับผม บาย <laughs>